มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้ จะพามาแกงส้มมะรุม น้ำเดือดแล้ว พริกแกงที่โขลกป่นปลาไว้ ใส่ลงไปเลยนี่ วันนี้เป็นพริกแกงป่นปลาทู คนให้พริกแกงออก กันเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน โอ้น้ำแกงเข้มข้นดีจังเลย ป่นปลา ถ้าเป็นสูตรคนยวนทำก็เขาก็จะใส่ไข่เขาจะไม่ป่นปลา ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวรอน้ำเดือด เดี๋ยวมาใส่ผักกันน้ำเดือดแล้วครับ แค่น้ำเดือดหอมฉุยแล้ว ใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวเพิ่มน้ำเอาไม่เป็นไร ทุลักทุเลหน่อย แก๊สหมดครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยหันมาใช้ หม้อไฟฟ้า แก้ขัดไปพอได้ ต้องใช้เวลาหน่อย เติมน้ำเข้าไป ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือดเดี๋ยวปรุงรสกัน น้ำแกงเดือดนะครับคุณผู้ชมนี่ หอมฉุยเลยปรุงรสกันมาอันดับแรกผงนัวใส่ลงไป แป้งหวานใส่ลงไป กล้องก็โดนความร้อนไม่ได้เลยโดนความร้อนตัดปั๊บเลย นะ ต่อ น้ำเกลือปรุงรสใส่ลงไป โดนไอร้อนไม่ได้กล้องโดนปุ๊บตัดทำไมตัดเขาก็จะถ่ายเอง <laughs> โอ้ยปวดหัวเลย น้ำมะขามใส่ลงไป ใส่มากเปรี้ยวมาก ใส่น้อยไม่ค่อยเปรี้ยว นี่ครับตามไปนี่ของแซ่บเลยขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าครับ โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย <laughs> เต็มหม้อมีแต่เนื้อมะรุม คนไม่ได้เลย อืดนี่ ชิมเบิ่งดูมันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย มาแล้วเค็มได้แล้วครับ ขาดหวาน ขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวลงไปอีก ผมถ้าเป็นแกงส้มผมชอบเปรี้ยวๆ น้ำพริกก็เหมือนกัน น้ำพริกก็ชอบเปรี้ยวๆ ถ้าขาดเปรี้ยวแล้วมันไม่อร่อย เต็มหม้อพอดี <laughs> ทั้งน้ำทั้งเนื้อไอ้เลย น้องเอ้ย ช่วยกันมั่งเด้อ ช่วยกันดูเด้ <laughs> ถึงคลิปจะไม่น่าดูก็ตะทนให้หน่อยเด้อพี่น้อง หาเงินไปซื้อแก๊ส หาเงินไปซื้อไมโครโฟน พังหมด ไมค์เมื่อวาน เปรี้ยวเค็มมาแล้วครับคุณผู้ชม หมดเลย วันนี้ทำอะไรก็ชอบหวาน ทำอะไรก็ชอบนัว อร่อยอร่อยครับคุณผู้ชมครับ เต็มหม้อคนไม่ได้ ล้วงกลางเอา <laughs> มาครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กินข้าวด้วยกันเด้อ อร่อยอร่อย แกงส้มมะรุมป่นปลาทู แซ่บๆ เลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเคี่ยวให้มะรุมเปื่อยอีกสักหน่อย แซ่บ สุดยอด สุดยอด นี่เลยครับ มาครับ กินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆ แซ่บเลย เรียบร้อยครับ เคี่ยวให้มะรุมเปื่อยอีกหน่อย เป็นเสร็จเรียบร้อย